มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอเปิดเลยเข้า นิกอยากเปิดเป็นคนแรก ว้าวมันคืออมยิ้มเยี่ยมไปเลยเอาไม่นะมีแมลงสาบอยู่ข้างใน นิกนายต้องกินมันนายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกนะ
Uh-huh.
เออก็ได้ก็ได้จะลองดูแต่แค่นิดเดียว โอ้ย อมยิ้มอร่อยมากๆเลยฉันชอบอ่ะสุดยอดอยากกินให้หมดเลยคริสตี้เปิดได้แล้ว ไม่นะมันคือระเบิดเอาไปเอาไป เกิดอะไรขึ้นมันระเบิดอะ นิกฉันกลัว โอ้ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย แต่จะออกมาได้ยังไงนิก อะไรนะอ๋อ ฉันต้องกด ก็ได้มาลองกัน มันได้ผล มีบางอย่างมาด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกินกัน อืมมันคือสเปรย์รสเปรี้ยวหวาน เจ๋งอะฉันชอบฉันจะกินมากกว่านี้โอ้ยเปรี้ยวจังเลย โอ้ย ขอฉันลองบ้างได้ไหม ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลย ช่างเถอะกินขนมของตัวเองก็ได้ โอ้ยอยากกินมากกว่านี้อะไร ไม่เหลือแล้วอ่ะโหยของอร่อยหมดเลยตลอดเลย มันทำให้ฉันเศร้าหยุดหัวเราะได้แล้วนะฉันเพื่อนนายนะลืมหรือเปล่าเนี่ย นายไม่ควรหัวเราะฉันแบบนั้น ฉันต้องการขวดเปล่าแล้ว อืมไอศครีมอร่อยจังเลยฉันชอบมาทำโคนเล็กๆกันเถอะ โอ้ไม่นะมันคือระเบิด ฮ่า แต่แปลกจังมันไม่ระเบิดอะทำไม อ๋อรู้แล้วมันแค่ของเล่น ทิ้งไปดีกว่า
Oh.
มาทำไอศครีมโคนต่อกันเลย สมน้ำหน้าตะกละ เดี๋ยวก่อนนะฉันกินอมยิ้มหมดแล้วแล้วแมลงสาบอยู่ที่ไหนอะ เอ้ย มีแมลงสาบอยู่ในปากฉันไม่นะ อะไร มีแมลงสาบอยู่ไหลฉันเอามันออกไปนิกฉันเกลียดแมลงฮ่า มาหาคำตอบกันว่าในครั้งนี้มีอะไรใต้ฝารีบเปิดเลย
Hmm.
คริสตี้อยากเป็นคนแรก โอ้มันคือของเล่นที่มีลูกกวาดสกิทเทิลส์เจ๋งรีบลองเลยคริสตี้ โอ้สกิทเทิลส์สีฟ้าดูน่ากินมากๆอร่อยจริงๆด้วยแล้วนิกล่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้
Mm.
รีบเปิดได้แล้วเร็วเข้า แต่ก่อนอื่นต้องรอจนกว่าคริสตี้จะกินขนมจากปากฉลามจนหมดก่อนนะ ใกล้หมดแล้ว อ๋ออันสุดท้ายแล้ว อืมอร่อยจังเลยฉันชอบ ฉันก็อยากลองบ้าง เอาล่ะ โอ้ยฉันถูกฉลามกัดด้วยโอ้ยเจ็บจังเลยเอามันออกไปเอามันออกไป ดีมากเจ้าฉลามเก่งมากจับหัวขโมยได้ด้วย นี่เปิดฝาของนายสิอย่ามาขโมยขนมฉันนะ ก็ได้จะเปิดเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันคือบลูชีสเหม็นๆนะแย่ที่สุดเลยฉันเกลียดชีสแบบนี้ โอ้แต่ฉันไม่มีทางเลือกทำได้แค่ต้องกิน มากัดคำเล็กๆก็ได้ เออน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด ฉันไม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ เอ้ยอย่ามาบังคับฉันนะคริสตี้ แต่รู้ไหม ฉันนึกอะไรได้แล้วเฮ้อฉันสามารถกินมันได้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย แต่เธอได้รับผลที่ตามมานะคริสตี้ ผลที่ตามมาเหรอ เห็นไหม เอ๊ะน่าขยะแขยงอันนี้ ฮะแบบนี้แหละฮะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีหมากฝรั่งอยู่ด้วยนะนี่ไงหมากฝรั่งรสมิ้นท์ ต้องเคี้ยวให้ลมหายใจมีกลิ่นหอมสดชื่นไม่เหมือนถุงเท้าก่อน ทีนี้ก็ยังชั่วแน่ นิกต้องได้รับบทเรียน ฉันมีไอเดียแล้วแผนสุดเจ้าเล่ห์นิกฉันมาเพื่อกักตัวนาย เราได้รับแจ้งว่าบุคคลอันตรายที่หน้าเหมือนนายนะ ฮ่าสุดยอดฉันรู้แล้วว่าเขาต้องกลัว ได้เวลาค้นหาว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ มันคืออะไรนะแสดงให้เราดูได้แล้ว โอ้นิกได้เยลลี่ Juicy Drop สุดยอดมันต้องอร่อยมากแน่ๆในนี้มีเยลลี่และก็น้ำเชื่อมรสเปรี้ยวที่เราสามารถใช้จุ่มลงไปได้ แล้วข้าคริสตี้ต้องอิจฉาแน่ๆโอ้ไม่นะออกไปคริสตี้ฉันไม่แบ่งหรอกเปิดฝาของเธอได้แล้วฉันจะกินเยลลี่แสนอร่อยของฉัน จุ่มลงไปในน้ำเชื่อมกัน อืมเปรี้ยวๆหวานๆโอ้เจ๋งอะ โอ้คริสตี้ต้องการอะไร งั้นมาดูกัน โอ้โหฉันได้มันฝรั่งทอดทาคิสสีน้ำเงินมันอร่อยมากๆฉันอยากลองแล้วล่ะ หืมทำไมถึงแกะไม่ออกอะเราเข้าสิ แย่จังเลยถุงเหนียวมากไปไม่ออกเลย โอ้ยเอาสำเร็จแล้วโอ้นิก ไม่นะมันเป็นของฉันอย่าฝันเลย
Nuh-uh.
ฉันจะกินคนเดียว มันเป็นของฉัน อืมอร่อยมาก โอ้เผ็ดด้วยอะ แต่ฉันไม่อยากกินแล้วแต่ว่าฉันนึกแล้วเราจะแกล้งนิกยังไง
Hmm.
ใช่แล้ว นี่นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากทีนี้เราก็สามารถมันฝรั่งทอดทาคิสไปเป็นกับเยลลี่ได้แล้ว มันดูเหมือนกันมาก จนดูไม่ออกเลยว่ามันถูกสลับนะ ฉันอยากเห็นจังเลยว่าเขาจะทำยังไงมากินมัน คริสติน่ไม่มีอะไรเลยนะ ช่างเถอะมากินเยลลี่ของฉันดีกว่า ฉันจะกินทั้งหมดทีเดียวไปเลย ดูนั่นสิคริสตี้ฉันกินทั้งหมดในครั้งเดียว ฮะมันต้องอร่อยมากแน่ๆโอ้ไม่นะทำไมเยลลี่ถึงเผ็ดขนาดนี้โอ้ยปากของฉันลุกเป็นไฟแล้ว อ๋อไม่นะนี่ไม่ตลกแล้วเราต้องดับไฟให้นิก ฉันมาช่วยนายแล้วเพื่อนเราแป๊บนึงนะเอาถังดับเพลิงมาด้วยแต่ว่าฉันใช้ไม่เป็นนะมันต้องกดตรงไหนเนี่ยใช่แล้วตรงนี้แหละ เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะทำได้แล้วไม่ต้องขอบคุณหรอกนะฉันต้องกินเยลลี่หลังจากเรื่องเครียดๆนะ อ๋อนี่อ๋อ แบ่งกันได้ มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้แล้วมันคือเครื่องกดลูกกวาดหรือเปล่ากับมันฝรั่งโอ้ยดูแปลกๆงั้นมาเริ่มจากลูกกวาดกันเถอะนะเดี๋ยวเข้านิกกดออกมาเม็ดนึง มันต้องอร่อยมากแน่
Yes!
ๆเย้ ฉันอยากลองมากๆเจ๋งอะ แล้วตอนนี้ก็ตาคริสตี้มาลองมันฝรั่งกัน เธอคิดว่าไง เห็นแล้วว่าเธอไม่ชอบ ใช่แล้วมันฝรั่งดิบจะอร่อยได้ไงล่ะถ้าไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายเหรอจริงด้วย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วมาหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเหมือนเฟรนช์ฟรายกัน ฉันใกล้เสร็จแล้วนิกถอยไปไกลนะ
Hmm.
ดูนี่สิเฟรนช์ฟรายสีน้ำเงินแสนน่ารักที่ฉันทำออกมา หลังจากนั้นก็เอามันไปทอดให้สุก ใส่มันฝรั่งทอดลงไปในน้ำมันร้อนๆมันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นเราก็รอสักหน่อย และก็เรียบร้อย น่าจะสุกแล้วล่ะ ทีนี้ก็แค่เหลือต้องชิมเท่านั้น อืมแล้วฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ฉันต้องเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายในจานให้สวยงาม และเท่านี้มันก็สวยแล้วล่ะ นิกนายเป็นเพื่อนฉันก็จริงนะแต่ฉันไม่แบ่งหรอก มันฝรั่งไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำแต่มันอร่อยเหลือเชื่อเลย โอ้ยโอเคฉันจะกินลูกกวาดของฉันก็ได้มันไม่เยอะมาก อืมอร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถเป่าหมากฝรั่งได้ด้วยโอ้ไม่นะลูกโป่งแตก ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะหยุดหัวเราะแล้วนะคริสตี้ไม่ตลกเลยนะกินหมากฝรั่งของนายไปเลย ฉันจะกินลูกกวาดของฉัน แต่ฉันหย่อนไม่ลงห่วงอะแล้วเข้า โอ้ยทำไมไม่สำเร็จเนี่ย เมื่อกี้ฉันยังลอยลงได้อยู่เลย ฉันต้องการขนมอะ แล้วเข้าฉันอยากกิน โอ้ไม่นะฉันทำขนมหกหมดเลย นายลองเฟรนช์ฟรายได้นะฉันจะท้ายแล้วกินเลย โอ้ขอบคุณนะ โอ้เย่ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่แล้วอะไรอยู่ใต้ฝานะ ว้าวมันคือหัวใจสีฟ้าอืมไม่ธรรมดาแล้วนิกล่ะ โอ้ขนมเต็มถังเลยเยี่ยมมากแล้วคนแรกจะเป็นของคริสตี้ โอเคแต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรอะกลิ่นก็น่ากินดีนะอืม แต่มันแย่มากรสชาติแปลกๆมันคืออะไรเนี่ยโอ้ยไม่จริงนะมันคือสบู่ ฝันร้ายชัดๆฉันกินสบู่ไปจริงๆอะ โอ้ไม่นะ ฉันจะเสกออกมาเป็นสบู่
Oh my god.
ส่วนฉันได้ลูกกวาดแสนอร่อยมาลองกันเลย อืม อร่อยจังฉันชอบมากๆฉันอยากกินมากกว่านี้โอ้ ดีอะคริสตี้หยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะฉันไม่แบ่งหรอกเดี๋ยวฉันแสดงก่อนเล็กๆให้เธอดูเฮ้ยเอาขนมของฉันมานะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วจะหั่นสบู่ให้เป็นเหมือนลูกกวาดแล้วเอาไปให้นิกกัน
Hmm.
เขาต้องกินมันแล้วดูไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันคือสบู่นะ ฉันจะเอาสบู่ให้เขาแล้วก็เอาขนมจริงมาเอง อืม มาดูกัน อืม ดูน่ากินมากๆหวังว่าวันนี้ไม่สังเกตนะ อืมโอ้ดีจังเลย สิ่งสำคัญคือต้องแกล้งทำเป็นว่ากินของไม่อร่อยอยู่นะ ได้เวลาของลูกกวาดชิ้นต่อไป เอ้ย เหลือแค่สองอันเองเหรอ น่าเสียดายงั้นมากินกัน แต่ทำไมรสชาติเหมือนสบู่อะออกเป็นฟองสบู่ได้ยังไงอะ What? โอ้ไม่นะคริสตี้เธอสลับสบู่กับขนมใช่ไหมเนี่ย ทำได้ยังไงกัน มันคือลูกกวาดของฉันนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้ว ไม่ต้องห่วงนะนิก เดี๋ยวฉันแสดงให้นายดู แค่เราใช้เวลานิดหน่อย เอาขนมสบู่มาใส่ในแก้วน้ำแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็สามารถเป่าฟองสบู่กันได้แล้ว ดูสิ
What?
แบบนี้ เห็นไหมฟองสบู่สวยๆเยอะเลย นายอยากลองไหม เอาสิอยากลองเจ๋งไปเลย ว้าว ขอบคุณนะคริสตี้ นิกอยากหมุนวนล้อเป็นคนแรกไหม แน่นอน ขอบคุณนะจูลี่มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้เย่ฉันได้ลูกกวาดโชคดีจังเลย ตอนนี้ตัดเธอแล้ว ฉันรู้สึกกังวลแปลกๆ มันทำฉันขนลุกอะ เอาไหมนะอาหารหมา มาอยู่ที่นี่ไงเนี่ย เธอตลกเป็นบ้า อยากเห็นเธอกินเร็วๆจัง โอ้โห ถุงใหญ่ไปไหม ต้องล้อกันเล่นแน่ๆ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี ฉันชอบลูกกวาด แต่ต้องเปิดขวดก่อน เปิดสิ เร็วเข้า เมื่อกี้มันไม่ง่ายเลย ฉันก็จะเปิดเหมือนกัน เอาล่ะมาดูกัน ลูกกวาดสีเหลือง หมายความว่ามันคือรสเลมอน มาตรวจสอบกัน โอ้เปรี้ยวจัง แต่อร่อย เจ๋งอะฉันก็อยากกินลูกกวาดเหมือนกัน นี่ไม่ใช่เวลามากินลูกกวาดนะจูลี่ เรามีภารกิจที่ต้องทำและจริงจังด้วย เราต้องตกแต่งเค้ก เอ้ย ระวังด้วยสิ โอ้เย่ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรเหลืออีกไหม โอ้ยมีใครอยู่บ้าง ยังมีลูกกวาดหรือเปล่า โอ้ยังมีอีกตั้งสามกระปุกแน่ เจ๋งอะ เอามือออกไปนะฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้วในการซื้อกระปุกพวกนี้ แต่ก่อนอื่นต้องลองรสชาติของมัน แทนที่จะเป็นลูกกวาดที่เปรี้ยว แต่มันคือเยลลี่สุดเปรี้ยวปี๊ดสุดยอดไปเลย ฉันจะไม่เทมันออกมาเฉยๆนะ ฉันจะวางขวดลงไปแบบนี้เป็นการตกแต่ง มันต้องแจ่มแล้วก็เจ๋งสุดๆ คิดว่าไงล่ะ นายสุดยอดเลยนิก เห็นด้วย แต่เห็นแค่เค้กแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว ต้องลองมันเดี๋ยวนี้ เค้กเปรี้ยวๆแต่แสนอร่อย นี่มันระเบิดไปเลย มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เจ๋งอ่ะ
What?
นายโชคดีจัง บางทีอาหารหมาของฉันอาจจะไม่แย่อย่างที่คิดก็ได้ ต้องเทลงบนโต๊ะเพื่อจะได้ส่วนในการตกแต่งด้วย โอ้นิกนะไม่ทางเดาได้แน่ว่าฉันมีไอเดียแบบไหนในการตกแต่งนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง ฉันทำรูปกระดูกจากอาหารหมา เจ๋งอะและอาหารที่เหลือก็มาทำเป็นกระดูกเล็กๆกัน แล้วก็ตกแต่งด้านข้างของเค้กด้วย มันเจ๋งมาก ฉันพอใจสุดๆ เฮ้นิก ดูเค้กของฉันสิ ไม่เลว ให้ตายเขาไม่ชอบมัน เพราะช่างเถอะหวังว่าเค้กของฉันจะไม่รสชาติแย่มากขนาดนั้นนะ อ๋อน่าขยะแขยง อาหารหมากินไม่ลงจริงๆอะ รสชาติมันแย่มาก ฉันจะไม่กินอีกแล้ว โอ้โห ฉันยังเหลือกระปุกอีกอันนึง นี่แหละสำหรับจูลี่ โอ้
Oh my God.
นี่เพื่อนได้ยินฉันไหม โอ้จริงด้วย เดี๋ยวฉันป้อนอาหารหมาให้เขาเอง มาดูกันว่าเขาจะชอบอาหารหมาไหม เธอทำอะไรนะจูลี่ อย่าแม้แต่จะคิดเลย อ๋อไม่นะหน้าของฉัน ขอโทษทีแต่ว่ามันตลกมากๆเลยฉันจะเห็นหน้าตัวเองนะ อ๋อเหรอ เดี๋ยวฉันทำอะไรให้นายดูนะ เอานี่ไปเลย โอ้ยแม่จ๋า แต่ว่าเธอทำจริงๆ ให้ตายแต่ตลกดีอะ จริงด้วย กินเลยเพื่อน ขอบคุณนะ นายใจดีมาก อืม อร่อยจริงๆด้วย ฉันขอเริ่มคนแรกนะ เอาสิ ฉันรู้สึกสุดยอดเลย เพราะฉันต้องโชคดีเสมอ โอ้ไม่นะ ไม่เอาพริกเผ็ดๆฮะตอนนี้ก็ตาฉันหมุนวนล้อแล้ว หวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้เย่มันคือเยลลี่ลูกตา เย่ โอ้ว้าว มันอยู่นี่แล้ว ฮะ เป็นไงล่ะนายขี้แพ้ ส่วนฉันมีเยลลี่เต็มชามเลย โอ้ตาเล็กๆ มันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน ดูฉันนะ ฉันเห็นนาย อืม อร่อยมาก อืม จริงปะ ออกไปให้พ้นเลยนิกแต่ว่าฉันต้องตกแต่งเค้กแล้วได้เยลลี่ลูกตาพวกนี้ คิดว่าไงมันต้องสวยมากใช่ไหมล่ะ ฉันจัดเรียงตามสีนะ ถ้าฉันขโมยสักชิ้นล่ะ อย่าแม้แต่จะฝัน เค้กเมสสำหรับฉันคนเดียวเท่านั้น ว้าว อร่อยเกินบรรยาย เธอโชคดีมาก อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว โอ้ฉันคิดว่าจูลี่เป็นบ้าไปแล้ว วิเศษมากเป็นเค้กที่น่าทึ่งจริงๆนี่นิ้งแกเห็นอะไรตลกๆไหมดูนะว่าฉันทำอะไรได้ ฮึบ โอ๊ยเจ็บจังเลย เห็นแล้วขอบคุณนะจูลี่ เฮ้ยเค้กขโมย ฉันเผลอแค่แป๊บเดียวเองนะมันก็เอาไปแล้ว แต่ว่านายลืมอะไรไปหรือเปล่า ทำไมต้องเตือนฉันเรื่องพริกเผ็ดๆด้วยเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้ว เอาเขียงมาเพื่อสับมันให้เล็กลง เฮีย เจ๋งอะเยี่ยมมาก เท่านี้เราก็สามารถตกแต่งเค้กได้สนุกยิ่งขึ้น และวงกลมสดใสก็ดูน่าประทับใจดีนะ
Let's go!
เจ๋งไปเลย โอ้โหเจ๋งอะ ขอเวลาอีกแป๊บนึงเดี๋ยวทุกอย่างจะพร้อมแล้ว โอ้ยังเหลือพริกสองสามเม็ดเท่านั้น และมันจะเป็นเขาที่สมบูรณ์แบบ แม่จ๋า ฉันคืออัจฉริยะจริงๆเฮ้อ เออหมายถึงคนถ่อมตัวไม่ได้โดดเด่นอะไร จะมีใครบ้ากว่านี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเข้ากินได้แล้ว แป๊บนะ เรียบร้อย พริกเยอะมากฉันไม่อยากกินมันเลยมันคือฝันร้ายชัดๆนายขยะแขยง จะอ้วกแล้ว น่าสงสารฉันเห็นใจนายมากนะ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังลุกไหม้พระเจ้าฉันเอง อย่าตกใจจูลี่มาช่วยแล้ว เออฉันยังมีชีวิตอยู่แม่จ๋า ขอบคุณ งั้นเรามานับกันนะจำจริงมะเขือเปาะแปะแต่ฉันชนะ หมุนแล้วก็หมุน ให้ตายเถอะ จูลี่โชคไม่ดีเลยเฮ้อตลก Oh my god. ฉันจะกินวาซาบิได้ยังไงกันมันคือสิ่งที่ร้ายที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกนี้เลย ไม่ต้องเสียใจนะครั้งหน้าเธอโชคดีก็ได้งั้นฉันจะหมุนวงล้อได้แล้ว โอ้โหโชคสองชั้น วิเศษมาก ส่วนเธออิจฉาไปเงียบๆโอ้โหมีทั้งนูเทลล่าและก็ช็อกโกแลตอยู่ด้วยกัน สุดยอด ฉันนี่เก่งจริงๆ ฉันนี่เก่งจริงๆ จูลี่ขี้บ่นแต่ฉันว่าอะไรหรอกนะเพราะฉันไม่นูเทลล่าเต็มขวด มันอร่อยแบบสุดๆ ฉันรักมันมากๆอืม อร่อยเออ เจ๋งอ่ะ ใจเย็นตั้งสติหน่อยสิ ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมในการตกแต่งแล้ว เขาพูดถึงอะไรกัน เพื่อที่จะตกแต่งเค้กให้เจ๋งฉันต้องใช้เครื่องมือระดับมืออาชีพเท่านั้น อะไรประหลาดจริง
Let's go!
ฉันสามารถทานูเทลล่าให้สวยงามได้ไม้พายได้ ดูนี่สิ แบบนี้แหละ
Oh yeah, baby.
และจากนั้นก็ใช้ลูกกลิ้งในการช่วยกระจายนูเทลล่าให้ทั่วเค้ก บางทีอาจจะไม่รู้นะ แต่การตกแต่งเค้กเป็นศิลปะที่แท้จริง และเพื่อเสริมให้มันอลังการยิ่งขึ้น ฉันใช้ช็อกโกแลตแท่งแสนอร่อยเหล่านี้แหละ ทันเทน เพื่อทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ เราต้องวัดความยาวและก็ประเมินรสชาติของช็อกโกแลตด้วย เจ๋ง เริ่มทำงานได้ ฉันจะสลับระหว่างช็อกโกแลตสีเข้มแล้วก็สีขาว เพื่อให้เค้กดูน่าทึ่งสุดๆ
Oh my god.
ต้องอย่างนี้สิ ฉันอยากชิมเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ นี่อีกแล้วนะ ไปลองวาซาบิของเธอสิ ก็ได้ขี้งกจริงๆ ไม่มีอะไรต้องลองทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว ฉันมีไอเดียด้วย อะไร นายพูดถูกนะ ฉันตกแต่งเค้กด้วยวิธีแบบท้องถิ่น เธอสวยจัง ขอบคุณ วาซาบิมีพื้นเพมาจากประเทศญี่ปุ่น หมายความว่าเราสามารถใช้เครื่องมือแบบญี่ปุ่นได้ ก่อนอื่นต้องเทวาซาบิทั้งหมดใส่ถุงขนม แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กแบบนี้ให้สวยงาม และจากนั้นก็ถึงเวลาใช้ดาบซามูไรของฉัน เฮีย แม่จ๋าเธอทำอะไรระวังหน่อยสิมันคืออาวุธนะ ไม่มีเวลาเล่นแล้วได้เวลาตัดเค้ก ภารกิจสำเร็จ เร็วเข้าซามูไร กินเลย โอ้เย่ฉันหิวจนแทบจะเป็นลมแล้ว และไม่จำเป็นต้องใช้ดาบซามูไรในการตัดเค้กด้วย จากนั้นก็ตัดแบบนี้และหยิบเข้าปากได้ มันง่ายมาก อืมกลิ่นหอมจังเลย นี่เป็นเค้กที่อร่อยที่สุดที่ฉันกินในวันนี้ อร่อยเกินบรรยาย ลุยเลยจูลี่กล้าหาญไว้ Oh my god. ให้ตาย ฉันลืมไปเลยว่าไม่ใช่แค่ต้องตกแต่งเค้ก แต่ฉันต้องกินเค้กที่อันตรายสุดๆนี้ด้วย องลงแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องกินทุกอย่างให้เร็วที่สุด ฝันร้ายชัดๆฉันรู้สึกร้อนๆที่หน้า มันไปไม่ได้จริง นี่แหละที่ฉันอยากเห็น ฉันไม่ช้าเลยสักนิด ๆ โอ้พระเจ้าไฟกำลังลุกโชนในคอฉัน ฉันหายใจไม่ออกดูเหมือนว่าเกิดไฟไหม้แล้ว เราต้องการถังดับเพลิง ฮะฮะ โอ้ย เมื่อกี้เจ๋งมากจูลี่เธอเก่งจริง อยากกินสักแท่งไหม กินเค้กของฉันได้นะ นายก็กินของฉันได้นะ